แต่ปีนี้เรากลับเรากลับมาแล้ว ปีนี้รายได้เราน่าจะโตประมาณ สาม เท่าของปีที่แล้ว ทรัพย์สินที่ค้ำประกันคือโรงแรมกับ service apartment ที่วินแดมอยู่ติดสถานีควีนสิริกิติ์
อืม
เอ็ม อาร์ ที เลยครับ อันนั้นเป็นทรัพย์สินหลักประมาณ เก้าร้อย ล้าน และมีทรัพย์สินรองก็คือเป็น service apartment อยู่สุขุมวิทซอย สามสิบเอ็ด โรงแรมรามาดาอยู่บนถนนสุขุมวิทเลย คือทรัพย์สินทำหมดแล้วผมให้ หนึ่งจุดสาม เท่าของหุ้นกู้ด้วย และเป็นทรัพย์สินที่มันไม่ด้อยค่าเนื่องจากมันอยู่บนถนนสุขุมวิทอ่ะ
ฟังแล้วรู้สึกดีขึ้นนะสบายใจขึ้น เชื่อว่านักลงทุนที่ได้ซื้อหุ้นกู้ของไซมิสไปก็น่าจะสบายใจขึ้น ขอบพระคุณมาก ๆ ที่ให้เกียรตินะครับ มาให้ทางเมอร์ชั่นเราได้สอบถามนะครับ เพื่อให้ทางผู้ซื้อหุ้นกู้ต่างๆ อาจจะอยากมีหลายสิ่งบางอย่างที่เขาอยากจะรู้นะครับ เพื่อเรียกความเชื่อมั่นด้วยต้องขอบคุณทางคุณกจรสิทธิ์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่เสียสละเวลามานะครับ ก็เริ่มต้นเลยนะครับคุณกจรสิทธิ์ครับไซมิสแอสเสทณปัจจุบันแล้ว Business Model เป็นยังไงบ้างครับ ธุรกิจนอกจากอสังหาริมทรัพย์แล้วคอนโดแนวราบแล้วยังมีอื่นๆไหมแล้วตอนนี้ภาพรวมของธุรกิจเป็นยังไงบ้างครับ
ย้อนหลังไซมิสกลับไปในอดีตนะเราก็ทำคอนโดเป็นหลักใช่ไหมครับ มีหมู่บ้านแค่แค่แนวราบแค่อันเดียวปัจจุบันนี้เราเราเพิ่มตลาดแนวราบมากขึ้น
ครับ ครับ
แนวราบเราก็มีอยู่สี่หมู่บ้านนะครับ
ครับ
มูลค่าก็ประมาณสัก หนึ่งหมื่นล้านบาทนะครับเริ่มเริ่มธุรกิจโอนตั้งแต่
ครับ
quarter หนึ่งปีนี้นะครับ แล้วก็เราก็มีคอนโด นะครับ ตอนนี้ balance ระหว่างคอนโดกับแนวราบอยู่ประมาณสัก คอนโดสองในสามแนวราบหนึ่งในสามนะครับคอนโดนี่โครงการหลักเราเลยคือที่พระรามเก้านะครับมูลค่าประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านนะเริ่มโอนตั้งแต่ปลายเดือนธันวาคม เฉลี่ยโอนก็ประมาณเดือนละสามร้อยล้านนะครับของคอนโดมิเนียมที่พระรามเก้านะครับ คอนโดเราปัจจุบันนี้ทุกโครงการเนี่ยเป็น เป็น branded resident หมดเลยนะครับแล้วก็เป็น green project ทุกโครงการ นะครับ Green Green Project หมายความว่าได้ Green Certificate จากสถาบัน ทางด้านอาคารเขียวนะครับตอนนี้เราเน้นไปที่ Edge ก็คือเป็น Green Building ของกลุ่มธนาคารโลกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเป็นทาวน์โฮมเราเน้นเรื่องเรื่องนี้เป็นหลักเลยอาคาร green นะดังนั้น loan เราตอนหลังๆก็เริ่มจะเป็น Green Loan นะครับเราได้ Certificate Green Bond แล้วแต่ยังไม่ได้ขายในท้องตลาดยังเก็บไว้อยู่นะครับ โครงการเราที่เป็น Branded Resident นี่ก็เป็น เราเป็นบริษัทแรกๆเลยที่ทำมาตั้งแต่ หกเจ็ด ปีที่แล้วนะครับ ดังนั้นในช่วงโควิดเนี่ย asset เราที่ขายเหลือเนี่ยเราก็เราก็มี rate ค่าเช่าที่ดี บางโครงการนี้ยิวตกถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อ investment เรานะครับ ดังนั้นเวลาเราเราออกบอนด์นะครับ การชำระเงินดอกเบี้ยเรื่องบอนด์เราก็เลยไม่มีปัญหานะเราจ่ายดอกเบี้ยตรงตามเวลาตลอด ถึงเวลาเราก็มี cash flow ที่จะชำระเงินคืนนะครับ เนื่องจากว่า asset เรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ มัน occupy หมดเลยนะมีทั้งขายออกไป มีทั้ง convert มาเป็นโรงแรมนะเป็น service apartment แล้วของเราอยู่ในโซนสุขุมวิทหมดเลยไกลไม่นิดนึงก็อยู่ตรงพระรามเก้าก็ถือว่าเป็น New ซี บี ดี นะแล้วเป็นจังหวะก็ประจวบเหมาะด้วยว่าตลาดจีนก็ฮอตมาหลายปีแล้วนะเพิ่งซาไปช่วงโควิด ตอนนี้กลับมาฮอตใหม่อีกแล้วแล้วบวกด้วยตลาดพม่า ซึ่งตอนนี้มาแรงครับ ดังนั้นเศรษฐกิจเราปีนี้ คิว หนึ่ง เรานะฮะยอดโอน property เราเนี่ยใกล้เคียงกับปีที่แล้วทั้งปีอย่างนี้เลยนะ คิว หนึ่ง เราปีนี้ Q เดียวอะ
โอ้โฮยอดโอนไตรมาส หนึ่ง ปีนี้ใกล้เคียงกับปีที่แล้วทั้งปี
ใช่ครับ
แปลว่ารายได้ที่เข้ามาเนี่ย ถ้าผมจะบอกว่าไตรมาส หนึ่ง ปีนี้ขึ้นไปแตะ
อันนี้
พัน
อันนี้เป็นตัวเลขยังไม่เป็นทางการนะครับ
พัน ประมาณพันล้าน คือปีที่แล้วเนี่ยรายได้ทั้งปีมันพัน ประมาณ พัน ล้าน ก็แปลว่าไตรมาส หนึ่ง ปีนี้จัดไป พัน ล้านแล้วเหรอครับ?
ครับ ใกล้เคียงเลยครับเพราะว่ายังไม่ยังไม่ปิดบัญชีเป็นทางการแต่ตัวเลขเราเห็นแล้วนะครับ
อ้อ
property ก็อยู่ประมาณพัน
ก็คือ
พันนิดหน่อยนะครับ
พันนิดหน่อย
ปีที่แล้ว property อยู่ประมาณพันหนึ่งร้อยครั้งนี้ประมาณพันห้าสิบพันสามสิบอะไรแถวๆนี้ครับใกล้เคียง นะครับ
ทิ ทีนี้ ทีนี้ก่อน ขอ ขอย้อนกลับไปก่อนได้ไหมครับ ก็คือโครงการน่ะของไซมิสอะมี มีหลากหลายโครงการมาก แต่ทำไมทิศทางการโอนในปี หกห้า กับปี หกหก เนี่ย มัน มันดิ่งลงรุนแรงมากเลย
ช่วงช่วงโควิด
รายได้เข้าน้อยมากเลย ทำไมอะครับ? ถ้า
ช่วงโควิดเนี่ยเราเราก็ชะลอโครงการเพราะว่าตลาดมันยังไม่ดีพอยกตัวอย่างตลาดจีนเราหยุดเลยนะ เราหยุดขายเลยเราก็ขายเพราะเท่าที่เขา
ครับ
walk in เข้ามา ตลาดการโอนเราก็ไม่มีโครงการใหม่โอนเรามีแต่โครงการเก่าซึ่งเรา convert มาเป็น มาเป็นโรงแรมไปแล้วนะครับ convert มาเป็น service apartment เพราะว่ารายได้ return on investment มันทะลุ สิบเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็ราคาไม่ดีเราก็ไม่ขายดังนั้นเราไม่กระตุ้นเราไม่กระตุ้นยอดขายเราแค่แค่ประคองนะประคองบริษัทให้มีกำไรเราก็ยังมีกำไรอยู่ที่ประมาณสัก
อืม
แต่แต่สองร้อยล้าน นะครับยอดโอนก็อยู่ประมาณนี้ครับ สองพัน แต่บางทีเราขายเราขายเป็นกลุ่ม กลุ่มโรงแรมอ่ะมันไม่บันทึก เข้าไปในยอดขาย แบบปีที่แล้วเนี่ยเรากลุ่มโรงแรมไปประมาณสัก
ครับ
สี่ห้าร้อยล้านมั้งครับเอ่อมันไม่บันทึกเข้าไปในยอดขายเลยมันไปบันทึกในบรรทัดสุดท้าย ยอดขายมันก็เลยหายไปด้วยในช่วง สองสาม ปีที่เราขายโรงแรมไปเนี่ยพันกว่าล้านนะถ้าถ้าถ้าเอายอดขายจริงๆเนี่ยเอาที่ขายโรงแรมบวกไปด้วยนะเราก็อยู่ประมาณ สามพัน ล้านบวกลบอยู่แถวนั้นช่วงโควิดเราอยู่แถวๆนี้มาตลอดเลยแต่ว่า หลุดโควิดมาช่วงกลางปีที่แล้วนะเริ่มหลุดโควิดมาแล้ว จะเห็นว่า คิว หนึ่ง Q เดียวเนี่ยเออ คิว สี่ ปีที่แล้วเนี่ยเราโอนประมาณเกือบห้าร้อยล้าน คิว สี่ ปีที่แล้วนะ Q เดียวก็ห้าร้อยล้านแล้ว
อือฮึ
คิว หนึ่ง ปีเนี้ยเรากระดับขึ้นมาโอนประมาณพันทะลุพันล้านละซึ่งมันจะเป็นอย่างเงี้ย ไปทั้งสี่เราคาดหวังว่าจะเป็นอย่างนี้ไปทั้งสี่ปีเพราะ backlog เราเฉพาะพระรามเก้ามันก็เกือบ ห้าพัน ล้านนะครับตอนนี้เป็นช่วงเก็บ defect ลูกค้ามาเช็คเก็บ defect ลูกค้าตรวจ defect ก็ สามสี่ร้อย ห้องครับตอนนี้กำลังตรวจ defect กันอยู่นะครับลูกค้าเดี๋ยวนี้ก็จ้างบริษัทตรวจกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะใช้เวลาค่อนข้างนาน สองสาม เดือนนะครับ
ครับ
ก็เนี่ยครับเฉลี่ยโอนอยู่ สามร้อยถึงสี่ร้อย ล้านต่อเดือนจนถึง quarter หนึ่งแล้ว quarter สองก็จะเหมือนกันครับปีนี้พระรามเก้าน่าจะโอนประมาณสัก สามพัน ล้านที่นี่เรามีโรงแรมอยู่สองโรงแรมคือโรงแรมคลาวพลาซ่า กับโรงแรมบายันทรี ยี่ห้อคาเซียนะครับ เป็นคาเซีย
ไซมิสถือหุ้นเต็มร้อยไหมฮะในโรงแรม
อ่าอย่างนี้ครับโครงการนี้เป็นทรัพย์สินของไซมิสพระรามเก้า ซึ่งไซมิสแอสเซ็ทหุ้นอยู่
ครับ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ในไซมิสพระรามเก้า
อ๋อ
จะมีโรงแรมคาเซียเปิดปีนี้คาเซียบายบัญญันเป็นกลุ่มกลุ่มโรงแรมบัญญันทรีนะครับเรามีสามร้อยห้องสามร้อยห้องเนี่ยครึ่งหนึ่งเนี่ยเราขายเป็น
ครับ ครับ ครับ
Sale and Lease Back Sale and Lease Back หมายความว่าลูกค้าเราเนี่ยซื้อห้องโรงแรม
ครับ
มีใบอนุญาตโรงแรมพร้อมนะครับ ลูกค้าก็ให้เราเช่ากลับคืนมาสิบห้าปี
ครับ
เราคิดว่ายิวนั้นอยู่ที่เฉลี่ยประมาณปีละ
ครับ
แปดเปอร์เซ็นต์ นะ
ครับ
เมื่อครบสิบห้าปีแล้วเนี่ยลูกค้าสามารถตัดสินใจได้ว่าจะเอาห้องไปขายหรือว่าจะให้เราบริหารต่อนะครับซึ่งสิบห้าปีเนี่ยเราเราก็คาดหวังว่า capital gain ของห้องเนี่ยมันน่าจะขึ้นไปที่ประมาณหนึ่งเท่าเพราะว่าเฉลี่ยกรุงเทพกับพระรามเก้าเนี่ยราคาขึ้นเฉลี่ยปีละประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้จะมีอีเวนท์ที่ ที่ตรงเซ็นทรัลเวิลด์นะครับเริ่มตั้งแต่วันที่เก้า
ครับ
เก้าเมษายนเนี่ยไปทั้งเดือนเลยนะครับ
ครับ
เราก็อยากเรียกว่า investment program ลูกค้าที่สนใจลงทุน
ครับ
property แบบว่าไม่ต้องมีภาระนะครับก็คือซื้อห้องเราไปเราขอเราขอเช่าคืนมาสิบห้าปีโดยมีโปรแกรมแบ่งปันผลประโยชน์เรียกว่า
ครับ
profit sharing นะครับ
ครับ
หลังจากค่าใช้จ่ายแล้วเราคาดหวังว่ารายได้ต่อ ปีเนี่ยจะมีกำไรประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เป็น profit sharing เนี่ยถ้าดีสูงกว่านี้ก็ได้มากกว่านี้ต่ำกว่านี้ก็น้อยกว่านี้นะครับแต่นี่เป็นรายการคำนวณของ
ครับ ครับ
Hotel Management เรานะว่าจะอยู่ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ average ช่วงต้นๆก็จะถูกหน่อยปลายๆก็จะสูงขึ้นดังนั้นช่วงห้าปีแรกเราการันตีอยู่ไว้ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
ครบห้าปีเนี่ยถ้าลงทุนแค่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เองของราคาห้อง นะครับแล้วพอครบสิบห้าปีห้องห้องเป็นชื่อของท่านอยู่แล้วเรา lease back มาสิบห้าปีเฉยๆพอครบสิบห้าปี
ครับ
เราคิดว่า จะได้ยิวกลับคืนมาจากการขายห้องออกไป
อ๋อ ถ้าย้อนกลับไปปีที่แล้วอะครับ มันมีสิ่งหนึ่งที่คนอาจจะกังวลนิดนึงก็คือเรื่องของเงินสดในมือไซมิสเนี่ย มันดูแล้วตึง ทำไมมันเกิดเหตุการณ์นั้นนะครับ
กระแสเงินสดเราเนี่ยเนื่องจากว่าเราพยายามเอาเงินเนี่ยไปคืนหุ้นกู้ คืนดอกเบี้ยทุกอย่างคือสงวน
ครับ ครับ
น้อยสุดเท่าที่จะน้อยได้ประมาณ สองร้อยล้าน เราจะสงวนไว้สองร้อยล้านเพียงพอที่จะเพราะว่าเรามี
ครับ ครับ
project loan ทุกโครงการ ทุกโครงการของไซมิสอ่ะเบิกค่าก่อสร้างได้ครบหมด ดังนั้นจะเห็นว่าไซมิสไม่เคยมีเช็คเด้งแม้แต่ใบเดียวแต่เราจะไม่สงวนอัตราไปเยอะเพราะว่าอัตราดอกเบี้ยยกตัวอย่างแบบหุ้นกู้เนี่ยมันก็สูง
ครับ ครับ
เราก็พยายามคืน
ครับ
คืนหุ้นกู้คืนเงินต้น ช่วงที่ quarter หนึ่งเนี่ยเราคืนเงินกู้ธนาคารไปค่อนข้างเยอะประมาณ หกเจ็ดร้อยล้าน เพื่อลดอัตรา
Quarter หนึ่งปีนี้ ปีนี้
นะ quarter หนึ่ง ปีนี้ครับ
อ่า ครับครับ
เราคืนจากเพราะเงินกู้ที่เรามาสร้างโรงแรมเนี่ยไปหกเจ็ดร้อยล้านเราคืนเงินต้นของโครงการ project loan ไปอีกประมาณเจ็ดแปดร้อยล้านเราคืนไปพันกว่าล้านนะดังนั้นปีนี้
ครับ
ดี อี เราจะลดลงอย่างมีนัยสำคัญเลย ถึงสิ้นปีนี้
ครับ
ดี อี อาจจะเหลือแค่ หนึ่งจุดห้า เท่า
ครับ
ณวันที่เราคืนใน เงินหุ้นกู้ให้กับ หุ้นกู้ตัวนี้นะ ดี อี เราจะลงต่ำกว่า เป้าประสงค์เราเราต้องการปรับให้เป็น investment grade ดังนั้น
ครับ
ดี อี per capital เราต้องต่ำกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า ไอ บี ดี per equity เราต้องต่ำกว่าหนึ่ง
ครับ
ดังนั้นมีเท่าไหร่เราคืนหนี้เราสงวนไว้แค่เท่าที่พอเราจะไม่เก็บเงินไว้เยอะ อันนี้คือจุดประสงค์เราเพราะรายจ่ายเราตัวเลขหลัก อันหนึ่งก็คือดอกเบี้ยปีนี้เป็นปีเรื่องดอกเบี้ยอย่างเดียว
ครับ
เงินสดเราคิดไว้อยู่ประมาณนี้ครับสองร้อยล้านบวกลบเพียงพอแล้วเพราะว่าทุกโครงการเรามี project loan จากธนาคารหมดเราเบิกค่าก่อสร้างตรงจากธนาคารหมด
ข้อสรุปก็คือสาเหตุที่อาจจะทำให้ตัวเลขเงินสดกระแสเงินสดเราดูตึงๆ เอ่อ ผมสรุปจากคุณกระจรศิษย์ก็คือเป็นเพราะว่าที่ผ่านมาก็คือเราไม่กักเงินสดไว้กับตัวเลย
ใช่ครับ
จ่ายคืนเงินต้นหมด จ่ายคืน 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 จ่ายคืนหมดนะครับ เอ่อ แต่อย่างไรก็ตามปีที่แล้วเนี่ย โอ้ มัน มันเห็นแล้วมันน่าตกใจครับ อี บิทด้า เราต่ำกว่าภาระดอกเบี้ยจ่ายอีก เป็นเพราะอะไร เป็นเพราะปีที่แล้วโอนน้อย โอนน้อย แล้วเราก็จ่ายแหลก หรือเปล่า แล้วภาระตรงนี้เนี่ย ไอ้สัญญาณตรงนี้เนี่ย ปีนี้มันจะดีขึ้นไหม ซึ่งเท่าที่ฟังจากคุณกระจรสิทธิ์ผม ก็พอรู้สึกใจชื้นขึ้นมาบ้างว่ามันน่าจะดีขึ้น เพราะว่ามันจะมีเงินสดเข้ามานะครับ มันน่าจะมีกระแสเงินสดเข้ามาจาก Landmark at เอ็ม อาร์ ที เอ เนี่ยแหละ แล้วก็คงอีกหลายโปรเจกต์ รวมไปถึงธนาคารเองเนี่ยก็อาจจะสามารถที่จะปล่อยสินเชื่อเพิ่มให้กับ เอ่อ ไซมิสเพิ่มได้ด้วย อ่ะ เงินก็น่าจะเข้ามา ดังนั้นสถานการณ์ปีนี้ก็ไม่น่าจะตึงเหมือนเมื่อปีที่แล้วไหม
คือตัวเลข หนี้สินจะลดลง อย่างมี
ครับ
นัยสำคัญแน่นอนนะ
ครับ
กระแสเงินกระแสเงินสดก็จะตามเป้าเราเราต้องการคาไว้ประมาณสักสองร้อยล้านบวกลบอันนี้เป็นเป้าหมายเรา
ครับ ครับ
ซึ่ง เงินกู้ธนาคารแบบ ที่เราต้องการเนี่ยเราก็ไม่ต้องการเยอะเพราะว่ามันเป็นภาระดอกเบี้ยเรา
ครับ
นั้นกระแสเงินสดเราจะไม่สูงแต่ว่า อี บิทดา นี่สูงแน่นอนเพราะว่า อี บิทดา ปีนี้ไม่ว่าจะเป็นโรงแรมนะครับโรงแรมอย่างเดียวอ่ะ อี บิทดา ประมาณ สองถึงสามร้อย ล้านโรงแรมนะครับ
ครับ
แล้วก็
ครับ
ห้องเราที่เราลงทุนไปเยอะผมยกตัวอย่างไงพระรามเก้าเนี่ย ลงทุนไป หกพัน เจ็ดพัน ล้านกู้แค่ สองพัน ล้าน มูลค่าโครงการประมาณ
ครับ
หนึ่งหมื่น ล้าน ไอ้ ไอ้ gross profit นะฮะ gross gross profit ของโครงการอ่ะ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์
ครับ
สิ่งที่เรา ก้ำกลืนทำให้มันเสร็จจนจบตอนนี้มันออกดอกออกผลแล้วหมู่บ้านเราที่เราหมู่บ้านคนอื่นทั่วไปอ่ะทำ จี พี ได้ประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ จีพีเรามาโครงการเรา
ครับ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
แล้วก็บ้านตอนนี้ครบหมดแล้ว ตอนนี้เร่งลูกค้ามาโอนอย่างเดียวจะเห็นเลยว่าใน คิว หนึ่ง แล้วเนี่ยหมู่บ้านเราเริ่มโอนเป็นหลัก สองสามร้อยล้านแล้วอย่างปีนี้เรากลับเรากลับมาแล้วปีนี้รายได้เราน่าจะโตประมาณสามเท่าของปีที่แล้ว
ครับ
สามร้อยเปอร์เซ็นต์
อื ม
รายได้ทั้งปีนะครับ
มี มี คือเนื่องจากสถานการณ์ตอนเนี้ยอะครับ คุณกระจรเสร็จครับ ก็คือ หลาย ๆ บริษัทที่ผมได้มีโอกาสไปคุยเนี่ย คือเขากำลังจะเจอกับสถานการณ์ คือ ยอดโอนไม่เข้าเป้า อ่า
ครับ
Rejection Rate สูงขึ้น ไซมิสเจอสถานการณ์นี้บ้างไหม แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าเจอ สมมุติว่าเจอเนี่ย แล้วทำให้ยอดโอนมันไม่เข้าเป้าเนี่ย เงินสดไม่เข้าเป้า เข้ามาไม่เข้าเป้าเนี่ย มีแผน สอง มีแผน สาม รอไว้อยู่ไหมครับ?
ตั้งแต่สอง สองปีที่แล้วนะ
ครับ
โครงการเราที่พระรามเก้าเนี่ยคือเป็นโครงการหลักแล้วก็หมู่บ้านด้วยนะครับ เวลาลูกค้าคนไหนที่จ่ายเงิน ผ่อนดาวมา ไม่ตรงเวลาแล้วก็แล้วก็ trigger ที่สามงวดเนี่ย เราก็จะยึดห้อง
ครับ
เพื่อบีบลูกค้าให้จ่ายให้ตรงเวลาตัวนี้จะเป็นตัวสกรีนลูกค้าที่มีคุณภาพเหลือไว้อยู่ในพอร์ตทำให้เรารู้ว่าเราจะต้อง แก้ไขปัญหานี้ยังไงไม่ใช่รอพอร์ตประคองเขาไม่จ่ายเขาไม่ผ่อนดาวแล้วเก็บไว้จนถึงวันโอนเสร็จปุ๊บ โอ้โห reject rate เต็มไปหมดเพราะเป็นลูกค้าที่ไม่ดี ลูกค้าเราเนี่ยสามเดือนมานี้เรื่องการโอนไม่มีปัญหาดังนั้นไอ้ลูกค้ากลุ่มที่เหลือที่อยู่ในสัญญาเราเนี่ยเป็นลูกค้ากลุ่มที่มีคุณภาพดีจะเห็นว่าลูกค้ากลุ่มพระรามเก้าเราปัจจุบันนี้ยอด reject ต่ำมาก ต่ำจริงๆนะเพราะเป็นลูกค้าที่เงินดาวมาครบ
ครับ ครับ
หมดเร่งเราให้เราเร่งโอนอย่างเดียว
หุ้นกู้ปัจจุบันของเราอะครับ ที่กำลังจะออกมาเนี่ย ไซซ์เท่าไรอะครับ คุณขจรเศรษฐ์ แล้วเมื่อกี้ได้ยินแวบ ๆ ว่ามีหลักประกัน หลักประกันนั้นคืออะไรอะครับ?
แปดร้อยบวกสี่ร้อย
ครับ
สี่ร้อยคือ Green Shoe แปดร้อยคือตัวหุ้นกู้ที่ขาย
ครับ
นะครับ อยู่อีกสี่ร้อยคือ หนึ่งพันสองร้อย ตอนนี้แปดร้อยขายหมดไปแล้ว Green Shoe ขายไปแล้วร้อยเหลือแค่หนึ่งร้อย
ครับ อืม
คือเกือบหมดแล้ว
อืม
ทรัพย์สินที่ค้ำประกันคือโรงโรงแรมกับ service apartment ที่วินแดมควีนสิริกิติ์ อยู่ติดสถานีควีนสิริกิติ์
อืม
เอ็ม อาร์ ที เลยครับอันนั้นเป็นทรัพย์สินหลักประมาณเก้าร้อยล้านนะครับและมีทรัพย์สินรองก็คือเป็น service apartment อยู่สุขุมวิทซอยสามสิบเอ็ด มีคนเช่าเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม
โรงแรมรามาด้าอยู่บนถนนสุขุมวิทเลยคือทรัพย์สิน prime หมดเลย prime หมดแล้วผมให้ หนึ่งจุดสาม เท่าของหุ้นกู้ด้วยและเป็นทรัพย์สินที่มันไม่ด้อยค่าเนื่องจากมันอยู่บนถนนสุขุมวิทอ่ะมันมูลค่ามันเพิ่มอยู่ตลอดเวลาไม่เหมือนคอนโดที่อยู่รอบนอกนะและยังเป็นทรัพย์สินที่มีค่าเช่า
ครับ
cover ดอกเบี้ย แน่นอน ดังนั้น เคาะนะว่ามันไม่เกิดขึ้นถ้าเกิด บริษัท default ขึ้นมาเมื่อไหร่ทรัพย์สินที่ท่านเอาไปนะท่านไม่มีภาระต้องไปดูแลมัน ไม่เหมือน
อืม
ท่านยึดคอนโดมาท่านต้องไปจ่ายค่าส่วนกลางไปทำความสะอาดห้องไปหาผู้เช่าอันนี้มันไม่ใช่ มันมีคนเช่าพร้อมมันเป็นโรงแรมมันมีคนบริหาร แล้ว cover ดอกเบี้ย ก็นั่งรอให้ทรัพย์สินราคามันขึ้นแล้วก็ขายออกไป ดังนั้นเป็นทรัพย์สินที่ไม่มีความเสี่ยงดังนั้นการการจะซื้อหุ้นกู้เนี่ยนอกจากพิจารณาเรื่อง issuer ว่าเป็นคนที่มีประวัติที่ดี ไม่เคยมีเช็คเด้งแบบไซมิสแอสเซทหรือลิทาเนี่ยเราเป็นกลุ่มลิทาจำกัดเนี่ยเราไม่มีปัญหาเรื่องนี้นะอันที่สองก็คือประวัติบริษัทกำไรมาตลอดถึงแม้ช่วงโควิดจะมีปัญหาโน่นนี่เราเราผ่านวิกฤตมาเยอะนะครับวิกฤตเสื้อเหลืองเสื้อแดงตีกันวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์วิกฤต
ครับ
โควิด สิบเก้า ตัวเลขมันไม่สวยแล้วครับแต่ว่าเราผ่านวิกฤตตัวนั้นประคองบริษัทมามีกำไรตลอดเวลานะครับอันที่สาม นะครับ ทรัพย์สินที่ใช้ค้ำประกัน เป็นทรัพย์สินที่มันไม่ด้อยค่าในอนาคต ไม่ใช่เป็นคอนโดมุมไหนก็ไม่รู้สร้างยังไม่เสร็จก็มีของเราไม่ใช่เรา operate แล้วมีค่าเช่าแล้วและอยู่ในโซน prime area เมื่อครบสามอันนี้แล้วเนี่ยหุ้นกู้ที่ไหนก็ไม่ไม่มีเจ๊งครับ ดูสามข้อเนี่ยไซมิสครบทุกอย่างทั้งสามข้อนี้เรามั่นใจแบบนี้นะครับ
อืม
และเราทำธุรกิจมายาวนานเนี่ย ริทาก็สามสิบหกปีแล้วจากที่มี เงินลงทุนแค่หนึ่งล้านบาทจนตอนนี้ยอดขายไป หมื่นห้าพัน ล้านตอนนี้ผมเป็น chairman ริทาด้วยเมื่อก่อนผมเป็น ซี อี โอ นะตอนนี้แก่แล้วก็เป็น chairman ดูแลอยู่เบื้องหลัง นะครับ ไซมิสแอสเซทเปิดมาแล้วสิบสี่ปี กำไรมาตลอดมีปีสองปีแรกที่เริ่มต้นบริษัทเท่านั้นเองที่ขาดทุน ด้วยประวัติการบริหารเราเนี่ย มันชัดเจนว่าเราไม่ถอยหนีไปไหน คือนักลงทุนต้องการ issuer ที่ ที่ไม่มีความคิดเรื่องการโกงนะครับไม่ได้เป็นบริษัทที่
ครับ
เปิดมา สามสี่ ปียังไม่รู้ว่า สังเกตดูหุ้นกู้ทั้งหลายมีปัญหาเนี่ยเปิดมา สามสี่ ปีทั้งนั้นนะครับ ส่วนบริษัทที่เปิดมายาวๆแบบบริษัทก่อสร้างเนี่ย เขาก็มี record ใน สี่ห้า ปีหลังเนี่ยขาดทุนสูงมาก คือถ้าดูครบแล้วเนี่ยไซมิส แอสเสทไม่มีอะไรอยู่ในกลุ่มนั้นเลย
คือจริงๆแล้ววันนี้คงไม่ได้มาเพื่อวัตถุประสงค์เพื่อสำหรับหุ้นกู้ชุดปัจจุบันนะครับ แต่ว่ามันก็อาจจะเพื่อสำหรับคนที่ถือหุ้นกู้ไว้อยู่ดั้งเดิม นะครับ แล้วก็ผู้ที่ผู้ที่มีแผนที่อยากจะซื้อหุ้นกู้ไซมิสในอนาคตด้วยนะครับ
สบายใจ เพราะว่าเรา ครับล็อตล็อตเนี่ยเราคืนหุ้นกู้หกร้อยเงิน เงินเหลือคืนสองเท่าละสบายใจได้
ครับครับ
นะเดี๋ยวเราเราก็อย่าเตรียม ตอนนี้ธนาคารหลายธนาคารเขาจะมา back up หุ้นกู้เรานะครับถ้าจะคืนเงินเนี่ยเงินขาดเท่าไหร่แบงก์ยินดีเติมอันนี้คือ
ครับ
option ที่หนึ่ง option ที่สองกับเงินสดเราจากการโอนคอนโดกับบ้านเราเนี่ยพร้อมที่จะจ่าย
ครับ
คือเราจัง
ครับ
จังหวะมันเสร็จพอดีครับ
ครับ
คือทุกอย่างมันจาก จากสามสิบมันกระโดดไปหนึ่งร้อย โครงการเราอะไรจาก
ครับ
หนึ่งพันล้าน property โอน หนึ่งพัน ล้านทั้งปีปีนี้โอน เจ็ดพัน ล้าน หกพัน ล้าน
อืม
ถ้าพูดสายมูนะคนดีพระคุ้มครองอะ <laughs> บริษัทเราตั้งใจทำงาน
ครับ
ทุกคน support เรา
ครับ
นักลงทุนหุ้นกู้ก็ support เรานะบลก็ support เราช่วยเราขายธนาคารก็ support เราก็มีอย่างเดียวตั้งหน้าตั้งตาทำงาน
ครับ
ทำงานให้มันดีโปรเจกต์เราให้ดีนะครับ คือเราไม่สามารถสู้บริษัทใหญ่ๆได้แต่ว่า จี พี เราเนี่ยสูงในระดับต้นๆของบริษัทในประเทศไทย ให้เวลาเราอีกนิดนะสิบปีสิบสี่ปีมานี้ไซมิส
ครับ
แอสเสทนะลงทุนไปสามร้อยกว่าล้านตอนนี้ส่วนผู้ถือหุ้นอยู่ที่ หกพัน ล้าน
ครับ
มันยี่สิบ ยี่สิบ เท่าจากเงินลงทุนในเวลาสิบสี่ปี นะครับ เช่นเดียวกับลิทาหนึ่งล้านบาทเมื่อสามสิบหกปีที่แล้วตอนนี้ยอด billing อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้าน เราทำแบบเดียวกัน
อืม
ก้มหน้าก้มตาทำงานไม่มีแบบเอาเงินไปทำอย่างอื่นไปโน่นนี่มีแต่ support บริษัทอย่างเดียว คือบริษัทก็เป็นลมหายใจของเราล่ะ เป็นลมหายใจของเราด้วย
ครับ
แล้วผมอายุหกสิบสี่ปีแล้วนะผมไม่ต้องการร่ำรวยอะไรแล้วครับ ผมเพียงแค่ทำยังไงให้บริษัทมันมั่นคงแล้วก็ให้พนักงานผมมีอนาคตที่ดีในบริษัทผมเท่านั้นเอง นะครับ
ครับ
รับประกันว่าทุกอย่างตรงโปร่งใส ในไซมิส แอสเสทนะครับ เรายืนอยู่ใน position ที่ว่าเรามองตลาดขาด เราไม่ได้ไปทำคอนโดทำอะไรนะ แข่งกันในตลาดสายสีแดงเลือดสาดอยู่ลดราคาแข่งกัน ขายไปขายมาไม่มีกำไร เราไม่ได้อยู่ในตลาดนั้น เราอยู่ในตลาดที่ขายได้ในราคาที่ดีมี reasonable price อะ แล้วก็ถ้าตลาดไม่ดีเราก็เก็บไว้ทำ service apartment เอาเงินไปจ่ายหุ้น จ่ายดอกเบี้ยของหุ้นกู้ ให้นักลงทุนหุ้นกู้มาลงทุนกับเรา แต่ว่าไอ้ดอกเบี้ย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ Siamese Asset เนี่ยภายในปี สอง ปีข้างหน้านี่มันจะไม่มีอีกแล้ว เพราะว่าพอเรามี หนี้สินต่อทุนเราต่ำกว่าหนึ่งเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยเราจะเป็น investment grade แล้ว
ก็ ฟังแล้วรู้สึกดีขึ้นนะสบายใจขึ้นนะครับ แล้วก็ แหละเชื่อว่านักลงทุนที่ได้ซื้อ หุ้นกู้ของไซมิสไปก็น่าจะสบายใจขึ้น นะครับปีนี้กระแสเงินสดทุกอย่างก็น่าจะดีขึ้นเมื่อเทียบกับปีที่แล้วแล้วก็เข้าใจเหตุผลแล้วว่าปีที่แล้วทำไม มันถึงต้องตึงๆมือด้วย นะแล้วปีนี้โปรเจกต์ที่
ครับ
เอ่อน่าจะเป็นพระเอกก็น่าจะเป็นพระเอกจริงๆนะก็คือแลนด์มาร์คตรงพระรามเก้า นะครับ
ครับ
ก็ เอ่อตัวผมเองก็ ทำงานง่ายขึ้นครับ หลังจากที่ได้คุยกับคุณกระจรสิทธิ์วันนี้นะครับ ถ้าจะไปตอบคำถามคนอื่นก็ตอบง่ายนะฮะ
ครับ
ถ้า
ยินดี
ไซมิสจะมีหุ้นกู้ชุดใหม่มาอีกก็ขายง่ายละนะครับ ก็สบายใจในการที่จะไปสื่อสารนะครับ ต้องขอบพระคุณคุณกระจรสิทธิ์มากเลยครับ ที่ให้เกียรติอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ
ผมก็ได้ในสิ่งที่ผมข้องใจก็หายข้องใจแล้ว
ครับ ขอบคุณมากเลยนะครับที่ให้โอกาสนะครับ
ใช่ครับ ต้องขอบพระคุณคุณกระจรสิทธิ์อีกครั้งหนึ่งนะครับ